ตอนนี้ซุ้มประตูเริ่มทำงานอีกครั้ง อาจจะมีช่างก่อ จะเป็นใส่อัฐิธาตุสองข้าง ส่วนช่องบนนี้จะเป็นใส่องค์พระสี่องค์กัน วันนี้ก็ตอนนี้ช่างได้มาทำนั่งร้านเตรียมสถานที่ฉาบปูน จับเส้นมาฉาบปูนก็ติดลายช่วงประมาณอีก 2 เดือนน่าจะเสร็จ หรือไม่ก็ก่อนปีใหม่ ส่วนในช่องข้างๆ นี้จะเป็นช่องใส่องค์พระปางสมาธิ ส่วนข้างบนตรงกลางจะเป็นองค์พระยืน ทิศนี้เป็นทิศตะวันตก เป็นปางห้ามสมุทร ส่วนทิศตะวันออกจะเป็นปางประทานพร ข้างหน้าข้างล่างก็จะเป็นเทวดาคู่หนึ่ง แล้วก็มีช้างอยู่ข้างหน้าอีกก็ยังไม่ยังดี แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มี